ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกกสะทอนท่านหัวหน้าอุทยาน ภูหินร่องกล้าจังหวัดเลยนะครับ จังหวัดผมได้รับรายงานจากพื้นที่ครับจากท่านนายกจากท่านในอำเภอด่านซ้าย ว่ามีต้น
ลื่นนี่พี่
เอาไหนว่าจะนำหน้า
เอาไว้
เนาะ
ไม่รู้จะเหมือนสองโลเมื่อกี้เปล่า
นั่นแหละสิก็กำลังถามอยู่นะฮะบอกว่าเอ้ย
สองโลเมื่อกี้โอ้โห
มันสองโลทางไม่สะดวกครับ
มันที่ภูนี่หมายถึงภูหิน เชิญชวนพี่น้อง ประชาชนทั่วไปนะครับได้มาเที่ยว ภูลมโลซึ่งปีนี้เราก็ประชาสัมพันธ์ โดยใช้คำขวัญการท่องเที่ยว ว่าขึ้นภูเดียวเที่ยวสามภูดูสามจังหวัดนะครับคำว่าขึ้นภู
ท่านนายกอยู่ไหนนายก ตอนนั้นตอนรับพี่เนี่ยใช่ไหมใช่น้องไหม
ใช่ครับใช่ครับ